สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ทุกคนวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนใจจะพาทุกคนใจลืมไปนะคะ หุ้นจีน วี ไอ พี ใจไม่ได้ทำจันทร์ถึงศุกร์เนาะพี่น้องใจมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เมื่อก่อนใจก็ทำให้อยู่นะคะ ทุกคนบัดนี้ใจเฮ็ดว่าไหวพี่น้องจะเฮ็ดหลายหุ้นนะคะ ทุกคนทั้งทำงานด้วยนะคะวันที่เจ็ดนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่เด่นสองและหนึ่งนะคะ ทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ เป็นสองสี่ สองสาม สองเจ็ด สองสอง สองห้า สองหนึ่ง หนึ่งนะคะทุกท่าน หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านอยู่ที่สี่และสาม มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด สี่สาม สามค่ะพี่น้อง สามสอง สามหนึ่ง สามเจ็ด สามศูนย์ สามแปด สามหกนะคะ ทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นไปพร้อมๆกันนะคะ สองหนึ่งสี่สาม สองสี่ สองสาม สองหนึ่ง หนึ่งค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สี่กับสามรอบบ่าย สี่สอง สี่หนึ่ง สี่สาม สามค่ะ สามสอง สามหนึ่งนะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่วันนี้น่าจะไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เบิ่งก่อนพี่น้องติดบ่ล่ะพี่น้องไม่ติดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข เจ็ดและเลขสองเลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ด เจ็ดและสอง สองนะคะเจ็ดกับสองนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ เด่นนะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ ทุกคนจะดูผิดเด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็นสอง เจ็ด สอง สอง ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันหนึ่งค่ะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สองติดคู่ตัวเด่นหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่กับสามรอบบ่ายและเจ็ดกับสองเด่นประจำวันเป็นสี่ เจ็ด สี่ สองติดคู่ตัวเด่นสี่ สอง สอง สี่ สามค่ะสาม เจ็ด สาม สองติดคู่ตัวเด่นสอง สาม สาม สองนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องแล้วก็ ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ดวงด้วยนะคะทุกคนก็ เอฟ ซี ก็ตามพอประมาณนะคะทุกคนบ่ต้องตามหลายพี่น้องเวลาหลุดมามันเสียดายนะคะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ